สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 16-30 พฤศจิกายนนะครับของชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอย่างยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกันในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย <coughs> ชาวราศีกันในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเสียใจสะเทือนใจค่อนข้างปวดหัวกบาลกับคนคนนี้มากที่เขาไม่ยอมปรับปรุง ไม่ยอมปรับปรุงตัวไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ซึ่งคุณก็ยัง ในอดีตผ่านมาคุณพยายามให้โอกาสเขาหลายต่อหลายครั้งมากแต่เพียงแต่ว่าเขาก็ทำผิดหลายต่อหลายครั้งโกหกหลายต่อหลายครั้งมากๆเลยเหมือนกันมันทำให้เขารู้สึกว่ามันทำให้คุณรู้สึกว่าหรือต้องใช้ไม้แข็งวะนะแต่เพียงแต่ว่าคุณก็รู้ไปว่าใช้ไม้แข็งไปเขาก็ไม่ยอมปรับเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะ15 พฤศจิกายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงปัจจุบันช่วงนี้คุณก็ไม่ค่อยสนใจจะไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่เพราะคุณต้องมีเรื่องที่ต้องไปสนใจอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือวงสังคมเกิดขึ้น ซึ่งเขาเองเนี่ยพอเห็นคุณไม่ค่อยสนใจเขาก็รู้สึก ค่อนข้างทำตัวมีปัญหา คุณไปสนใจอย่างอื่นไป งานไปเจอวงสังคมไปอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยเขาทำตัวเรียกร้องใจทำตัวมีปัญหาเหมือนกันเพื่อให้คุณอ่ะหันกลับมามองเขาแต่เพียงว่ามันทำได้ผลไหมก็ได้ผลแหละคุณก็พอเขาทำตัวงอแงหรือทำตัวงี่เง่าคุณก็พยายามกลับไปพูดคุยกับเขาเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับหรือไปเอาใจเขาก็เกิดขึ้นในช่วงนี้ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็อยากให้เขาทำตัวดีขึ้นเพราะคุณมองว่า คุณกับเขาเนี่ยสามารถเป็นรักระยะยาวไปด้วยกันได้แต่เพียงแต่ว่าด้วยนิสัยรักอิสระหรือนิสัยบางอย่างข้อเสียบางอย่างของเขาเนี่ยมันก็น่าปวดหัวด้วยเหมือนกันเพราะเขาเองก็ไม่ยอมปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนเลยตรงนี้แต่เพียงแต่ว่าคุณเองอ่ะก็ยังมีการคาดหวังให้เขาทำตัวดีขึ้นหรือแก้ข้อเสียของเขาเกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน แต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าคุณชอบบังคับเขาชอบบีบบังคับแต่ตัวเองอ่ะกลับกันอ่ะตัวคุณเองอ่ะไม่เห็นทำตัวเต็มที่สบายใจได้เต็มที่เลยทำไมต้องมาบีบเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับแต่เขาเองก็รู้สึกดีนะเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วแต่เนี่ยเวลาเขาเรียกร้องความสนใจหรือพยายาม ต้องการอะไรจากคุณเนี่ยคุณก็ยังใส่ใจเขาอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าในบางครั้งเขาก็มีความขี้หึงคุณไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณด้วยเหมือนกันแล้วก็ช่วงนี้ก็มีความรู้สึกระแวงแอบระแวงว่าคุณไปสนิทกับใครคุณมีใครใหม่ๆมาสนใจคุณหรือเปล่าเนี่ยก็มีความระแวงเกิดขึ้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 พฤศจิกายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 23 ถึง 30 พฤศจิกายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมี ชาวราศี ราศีกันบางท่านส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีกันในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ้ยไม่ใช่ไปดูกัน 16 ถึง 22 ช่วงนี้ชาวกันเป็นยังไงบ้างเอ่ย 16 ถึง 22ช่วงนี้จะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะเขาอาจจะทำตัวไม่ค่อยดีทำตัวอะไรบางอย่างหรือบางท่านบางคนไปเจอความลับอะไรเขาบางอย่างบางเรื่องเกิดขึ้นนะแต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีการทะเลาะกันด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งเกิดขึ้นช่วงนี้ซึ่งพอทะเลาะกันช่วงนี้ก็จะเงียบมันไปเขาเองก็จะเงียบผู้นี้ก็จะนิ่งไปเกิดขึ้นแต่เพียงแต่ว่าพอเงียบไปสักพักเขาจะมากลับมาง้องอนคุณเกิดขึ้นมาขอโทษมาพูดจาดีทำตัวดีๆซึ่งคุณก็รู้สึก ไม่อยากเอาเรื่องเอาความไม่อยากให้เหตุการณ์มันแย่ก็ยอมไปแล้วกันนะเขาเองก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นี่คุณก็จะมองในมุมนี้ซะมากกว่า แล้วก็ 24 ถึง 30 พฤศจิกายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ 24 ถึง 30 พฤศจิกายนช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีปัญหาค่อนข้างเยอะเขาเองก็จะมีความห่วงใยเกิดขึ้นแต่เพียงแต่ว่าความห่วงใยของเขาเนี่ยก็แอบไปทำพฤติกรรมไม่ค่อยดีด้วยเหมือนกันซึ่งคุณจะค่อนข้างเหนื่อยอะนะแล้วช่วงนี้เวลาคุณว่ากล่าวอะไรเข้าไปเขาเองจะค่อนข้างยอมรับผิดไม่ค่อยแก้ตัวไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ เหลี่ยมอะนะเพราะว่าเขามองว่า ช่วงนี้คุณดูมีเรื่องเครียดยอมไปก่อนก็ได้แต่เพียงแต่ว่าพอคุณได้ว่าแล้วก็ยิ่งบ้าใหญ่เขาก็มองอ้าวทำไม เขาสัตว์ไม่โกหกทำตัว ยอมรับความผิดแล้วทำไมคุณยิ่งบ้าหนักกว่าเดิมเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกนี้เหมือนกัน แล้วเขาก็มองว่าที่คุณล่ะนะมาห้ามเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่กำหนดกฎเกณฑ์เขาอย่างนี้แต่ตัวเองทำได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีมองมุมนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนะก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกันไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า